สวัสดีครับวันนี้ Youteban Studio ก็จะมาเล่านิยายเรื่อง มหาศึกสามภพนะครับ ในตอนที่ 4 แล้วนะครับผม ยังไงก็ไปฟังกันเลยนะครับ ตอนที่ 4 มีชื่อตอนว่าไร้เหตุผล แสงสว่างของรุ่งอรุณตัดผ่านความมืด พระอาทิตย์สีแดงลอยขึ้นอย่างแช่มช้า ในยามที่ลำแสงสอดส่องผ่านหน้าต่างเข้าสู่ห้องสันโดษ นิ้วผอมๆของจั่วม่อพลันเปล่งแสงสีทอง จั่วม่อยกนิ้วดัชนีข้างหนึ่งขึ้นมาเบื้องหน้า จ้องเขม็งด้วยดวงตาแดงก่ำของมัน คล้ายจะมีชั้นแสงสีทองล่องลอยอยู่รอบๆนิ้ว ในตาของจั่วม่อไร้อารมณ์ เต็มไปด้วยความสุข ขณะที่ดวงอาทิตย์ค่อยๆขยับ แสงตะวันก็เปลี่ยนทิศทาง พ้นห่างจากนิ้ว เปิดเผยลักษณะเดิมของมัน เห็นชั้นแสงปราณสีทองซีดห่อหุ้มอยู่รอบดัชนีของจั่วม่อ มันคือปราณทองคำคร่ำครา ในเวลานี้เอง เสียงระฆังเสนาะใสพลันดังรัวห้าครั้ง ง่าง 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 เสียงดังก้องสะเทือนไปทั่วหุบเขา แสงสีทองบนนิ้วพลันสั่นไหว แล้วปราณทองคร่ำคราก็หายวับไปในทันใด ด้วยรูปลักษณ์กระเซอะกระเซิง จั่วม่อกระโดดผุดขึ้นจากพื้น บัดซบ นี่เช้าแล้วหรือไร มันไม่สนใจความหิวโหย รีบวิ่งออกไปดุจสายลมกรรโชก ในช่วงเวลานี้ หากมีผู้ใดมองลงจากด้านบน จะเห็นหลายร้อยร่างวิ่งออกมาจากลานบ้านของพวกมัน และมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งเดียวกันทั้งหมด จั่วม่อก่นด่ากฎที่ห้ามศิษย์ฝ่ายนอกบินในเขตภูเขาอีกครั้ง สองเท้าเคลื่อนไหวอย่างเมามัน ขณะที่รีบวิ่งปานพายุบุแคมพัดพา โถงฟังธรรมตั้งอยู่บนยอดดอยเขาวัวแห่งเทือกเขาสุญญตา ยอดดอยแห่งนี้ย่อมตั้งนามตามรูปร่างประหนึ่งเขาวัวของมัน ครั้นจั่วม่อวิ่งมาถึงโถงฟังธรรม เห็นผู้คนจำนวนมากนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย มันรีบสุ่มหาเสื่อผืนหนึ่งแล้วทรุดลงนั่ง พลางอ้าปากหอบหายใจอย่างรุนแรง ด้านหน้าสุดนั่งไว้ด้วยบุรุษหนุ่มในอาภรณ์สีน้ำเงิน มันอายุราว20 ปี ใบหน้าหล่อเหลาประดุจหยก สองตาเป็นประกายดุจดวงดาว ท่ามกลางผู้คนหลายสิบในห้องโถง การคงอยู่ของมันโดดเด่นไม่ผิดอันใดกับกะเรียงกลางฝูงไก่ มันเรียกว่า สวีอี้ ศิษย์ลำดับที่สามในบรรดาศิษย์ฝ่ายในของสำนัก โดยปกติแล้วรับผิดชอบสอนวิชาศิษย์ฝ่ายนอกในวันธรรมดา ตัวมันเป็นศิษย์ของอาจารย์อาซินหยาง และเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ในด้านการหลอมสร้างมากที่สุดในบรรดาศิษย์ฝ่ายใน นอกจากนี้มันยังรอบรู้กว้างขวางในหัวข้อเบ็ดเตล็ดหลากหลาย ติ๊ง ระฆังหยกบนโต๊ะสั่นไสว สุ้มเสียงดังกังวานแผ่กว้างออกไป จั่วม่อรู้สึกคล้ายหัวใจกระโดดขึ้น ร่างกายเปลี่ยนเป็นแช่มชื้นแจ่มใส ความเหนื่อยล้าที่สะสมตลอดทั้งวันหายไป ชุดระฆังหยกวารีเขียวของศิษย์พี่สวี่อี้ เป็นหนึ่งในยุทธภัณฑ์เวทที่จั่วม่อปรารถนามากที่สุด ชั้นแขวนระฆังทำจากทองแดง ระฆังหยกเจ็ดใบเรียงรายตั้งแต่ใหญ่สุดไปจนถึงเล็กสุด แต่ละใบปกคลุมด้วยอักขระยันต์ขนาดเล็กจำนวนสุดคณานับ ทุกใบเรืองแสงสีเขียวสด อีกทั้งพวกมันช่างน่ารักเสียเหลือเกิน ระฆังแต่ละใบมีพลังแตกต่างกัน ผลของระฆังที่เพิ่งถูกใช้เมื่อครู่เรียกว่า มนตรามหาสำเนียงกระจ่าง ผู้ใดได้ยินจะช่วยชำระจิตใจ บรรเทาความเหนื่อยล้า ฟื้นฟูเรี่ยวแรง มันเป็นอาคมที่หาได้ยากชนิดหนึ่ง จั่วม่อได้แต่อิจฉาแล้ว ชุดระฆังหยกวารีเขียวเป็นศิษย์พี่สวี่อี้ทุ่มเทแรงกายแรงใจนับไม่ถ้วนหลอมสร้างขึ้นมา กระทั่งศิษย์พี่คนอื่นๆ ยังไม่มีปัญญาครอบครอง ศิษย์พี่สวี่อี้สมเป็นที่รักใคร่ของบรรดาศิษย์ฝ่ายนอก ยังจะมีศิษย์พี่คนใดอีกเล่าที่จะใช้มนตรามหาสำเนียงกระจ่างเพื่อช่วยชำระจิตใจและฟื้นฟูเรี่ยวแรงให้แก่เหล่าศิษย์ฝ่ายนอก สวี่อี้พลันสะบัดแขนเสื้อ แล้วประตูโถงฟังธรรมก็ปิดลงพร้อมกับเสียงดังสนั่น ความสนใจของจั่วม่ออยู่ที่โต๊ะด้านหน้าของศิษย์พี่ นอกเหนือจากชุดระฆังหยกแล้ว ยังมีของกระจุกกระจิกหลากหลายชนิดวางอยู่เรียงราย การหลอมสร้างอุปกรณ์ ในใจจั่วม่อบังเกิดความชื่นชมยินดี เขาเข้าร่วมสำนักศิษย์กระบี่สุญญตามา2 ปีแล้ว แต่ไม่เคยได้ฟังศิษย์พี่สามบรรยายถึงการหลอมสร้างอุปกรณ์มาก่อน ที่ผ่านมาศิษย์พี่สามมักจะสอนเพียงวิธีการฝึกตน ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างสูงต่อศิษย์สำนักฝ่ายนอก ผู้คนจำนวนไม่น้อยเข้าร่วมสำนักเพียงเพื่อจะร่ำเรียนวิธีฝึกตนเหล่านี้ จากนั้นเมื่อออกจากสำนักกระบี่สุญญตา พวกมันสามารถหาหน้าที่การงานที่ดีทำได้ ผู้อื่นย่อมไม่อาจเป็นเยี่ยงจั่วม่อ ตัวมันเองมีพลังฝึกตนเพียงด่านเลี่ยชีขั้นที่ 7 แต่อาศัยเคล็ดเมฆฝนหล่นรินเป็นขั้น 3 มันสามารถหาหน้าที่การงานอันดีในไร่นาปราณหรือในสวนสมุนไพรได้อย่างง่ายดาย เขตปกครองนภาจันทร์แม้ไม่มั่งคั่ง ไม่ปรากฏสินค้าส่งออกขึ้นชื่อ แต่สภาพอากาศกลับเหมาะสม พลังปราณธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นเต็มไปด้วยไร่นาปราณและสวนยาสมุนไพร เคล็ดวิชาฝึกตนสามารถเพิ่มพูนพลังปราณและตบะบารมี แต่สิ่งที่จำเป็นย่อมหนีไม่พ้นทรัพยากร กับความสามารถในการสะสม ชีพกรปราณปฐพี เม็ดยาปราณ และจิงสือ สิ่งเหล่านี้ล้วนสามารถช่วยเพิ่มพูนพลังฝึกตนอย่างรวดเร็ว แต่หากท่านไม่มีปัญญาเสาะหา ท่านยังสามารถพึ่งพาการใช้เวลาฝึกฝนอย่างเชื่องช้า แต่เวทวิชาคือศาสตร์แห่งการช่วงใช้พลังปราณ สิ่งจำเป็นในการร่ำเรียน คือบทเรียนอันดีงาม และการทำความเข้าใจ แน่นอนว่าย่อมมีเหล่าอัจฉริยะผู้สามารถรู้แจ้งเวทวิชาได้ด้วยตนเองอยู่บ้าง แต่สำหรับคนธรรมดาสามัญแล้ว การได้รับการสั่งสอนที่ดี ย่อมบังเกิดประสิทธิผลเพิ่มมากขึ้น ในสำนักใหญ่บางสำนัก ก่อนที่ศิษย์จะเข้าสู่ด่านจูจี้ จะถูกกำจัดการเรียนเวทวิชา เพราะพวกมันเชื่อว่ารากฐานเป็นสิ่งสำคัญในการฝึกตน แต่สำหรับผู้ฝึกตนสามัญทั่วไป การบรรลุมรรคผลเป็นเพียงความใฝ่ฝัน พบเห็นได้แต่สัมผัสไม่ได้ เหมือนเงาจันทร์ในน้ำ ไม่ว่าจะเป็นชีพจรปราณปฐพี เม็ดยาปราณหรือจินสือ ล้วนเป็นสิ่งที่พวกมันปรารถนา แต่ยากที่จะครอบครอง ดังนั้นหากเทียบกันแล้ว การร่ำเรียนเวทวิชานั้นเหมาะสมกับสภาพความเป็นจริงมากกว่า ด้วยเวทวิชา พวกมันสามารถทำงานดีๆ ที่มีรายได้งาม นอกจากบรรลุมรรคผลในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตแล้ว ยังสามารถสนับสนุนลูกหลานรุ่นต่อไป เพื่อที่จะได้ไม่ต้องประสบผลความยากลำบากในการฝึกตน เช่นคนรุ่นพวกมันอีก พวกเจ้าได้ทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับสำนัก ข้าย่อมทราบดีถึงความมานะบากบั่น และความยากลำบากที่พวกเจ้าต้องเผชิญ แต่จงอย่าละเลยการฝึกตน มันจะช่วยพวกเจ้ามีชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต ความพากเพียรของพวกเจ้าไม่สูญเปล่า จงเร่งฝึกฝนเคล็ดวิชา ข้าจะไม่กล่าวความมาก ไม่มีอันใดต้องย้ำเตือนกันอีก หากพวกเจ้าทำคะแนนได้ดี การประเมินผลของปีนี้ ข้าจะมอบเคล็ดวิชาระดับสูงให้ วันนี้ข้าจะสอนการหลอมสร้างยุทธภัณฑ์เวทสองชนิด หนึ่งคือจอบกระตุ้นปราณ อีกหนึ่งคือถุงเข็มจอมดูด จอบกระตุ้นปราณเป็นเครื่องมือมหัศจรรย์ที่ใช้ดูแลพืชปราณ มันสามารถกระตุ้นพลังปราณธรรมชาติในทุ่งปราณ และช่วยให้พืชปราณดูดซับปราณธรรมชาติเหล่านั้น ส่วนถุงเข็มด้ายจอมดูดใช้เก็บน้ำเลี้ยงจากต้นพืชปราณ จงจำให้มั่น เจ้าจะต้องรีบนำส่งน้ำเลี้ยงพืชปราณที่ดูดเก็บมา โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มิเช่นนั้น หากพืชปราณในน้ำเลี้ยงของพืชปราณกระจายหายไป เจ้าจะมิได้รับแต้มคุณูปการเพียงแต้มเดียว ตั้งใจฟังให้ดี เนื้อหาทั้งหมดข้าจะสอนเพียงรอบเดียว ศิษย์พี่สวีอี้กล่าวชัดถ้อยชัดคำ วาจาอันทรงพลังของมันสร้างศรัทธาให้ผู้ฟังไม่น้อย จั่วม่อตั้งใจฟังอย่างระมัดระวังยิ่ง นี่เป็นหนแรกที่มันสัมผัสศาสตร์แห่งการหลอมสร้าง ดังนั้นมันจะไม่ยอมพลาดรายละเอียดแม้แต่คำเดียว เมื่อศิษย์พี่สวี่อี้เสร็จสิ้นการสอนของมัน สามชั่วยามได้ผ่านพ้นไปแล้ว จั่วม่อไม่ได้รับประทานอาหารตลอดทั้งคืน ทั้งยังจรดจดจ่ออยู่ตลอดสามชั่วยาม มันหิวจนไส้กิ่ว หน้าอกผอมๆยุบแฟบเกือบติดกระดูกสันหลัง มันแทบจะเหินบินกลับไปบ้านของตน แล้วรีบหาสิ่งของรับประทานเพื่อเติมเต็มกระเพาะของมัน รับประทานเสร็จแล้ว ยังไม่ทันจะเช็ดปาก กระแสกระบี่สายหนึ่งพลันพุ่งวาบเข้ามาจากฟากฟ้า แล่นลงมาที่ลานบ้าน อาคมหวงห้ามที่มันติดตั้งไว้รอบๆ ไม่มีปัญญาต่อต้านผู้บุกรุกแม้แต่แวบเดียว ได้แต่ระเบิดไปอย่างน่าสมเพช บุรุษหนุ่มสีหน้าเย็นชาผู้หนึ่งปรากฏกายอยู่เบื้องหน้าจั่วม่อ จั่วม่อรีบกลืนคำพิพากที่เกิดขึ้นถึงปากกลับลงกระเพาะไป มันหัวใจเต้นระรัวแทบกระดอน ลมบ้าบออันใดทำเจ้าเทพมรณะผู้นี้มาเยือนที่นี่ได้ ยังไม่ทันคำนับทักทาย ก็ได้ยินเสียงอีกฝ่ายแค่นเสียง เจ้าคือจั่วม่อ จั่วม่อคารวะท่านพี่หลัวหลี่ จั่วม่อน้ำเสียงนอบน้อมยิ่ง พลางค้อมคำนับลงต่ำยิ่ง ศิษย์พี่หลัวหลี่ผู้นี้อาจเพียงลำพังระดับสี่ในบรรดากฎฝ่ายใน แต่พลังฝึกตนของมันกลับล้ำลึกที่สุดในหมู่ศิษย์รุ่นนี้ทั้งหมด มันนิสัยเย็นชาและคลั่งไคล้วิทยายุทธ์ พรสวรรค์แต่กำเนิดเด่นล้ำเกินใครในหมู่ศิษย์รุ่นที่สอง และเป็นศิษย์เพียงคนเดียวที่ฝึกฝนเคล็ดกระบี่เวิ้งว้าวสำเร็จ นอกจากนี้ยังได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าอาจเป็นบุคคลเดียวในรอบ300 ปีที่จะสามารถบรรลุเคล็ดวิชาที่หายจากสำนัก เคล็ดวิชากระบี่สุญญตา ซึ่งเป็นเคล็ดวิชาที่ร้ายกาจที่สุดในประวัติศาสตร์สำนัก หลัวหลี่มีชื่อเสียงโด่งดังพอๆกันทั้งด้านพรสวรรค์แต่กำเนิดและอารมณ์อันแปรปรวนของมัน มันรับผิดชอบดูแลเหมืองของสำนัก เล่าลือกันว่าหากทาสฝึกตนที่ทำเหมืองเกิดหย่อนยานขึ้นสักเล็กน้อยมันจะสังหารทิ้งในกระบี่เดียว หลัวลี่ครั้นกระทั่งจะกล่าววาจาสักคำ มันพลันหายวูบไปอยู่ด้านหลังจั่วม่อ แล้วทะยานร่างขึ้น คว้าคอจั่วม่อเหินเหาะไปพร้อมกัน จั่วม่ออาจอ้างตัวว่าเป็นคนแรกในบรรดาศิษย์ฝ่ายนอกที่เป็นเจ้าของพาหนะบิน แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มันต้องเผชิญกับการเหาะเหินอย่างรวดเร็ว มันรู้สึกเพียงท้องฟ้าและแผ่นดินหมุนคว้าง ลมที่ปะทะหน้ารุนแรงจนแสบ แปลบ ทั้งมิอาจลืมตาขึ้นได้ ที่แท้มันมีใบหน้าเยี่ยงผีดิบจริงๆ จั่วม่อผู้เพิ่งฟื้นตัวจากอาการวิงเวียน ได้ยินวาจานี้เข้า พลันบังเกิดความรู้สึกไม่ดีต่อเจ้าของ วาจาในทันที เห็นสตรีเยาว์วัยในอาภรณ์สีเขียวผู้หนึ่งกำลังพินิจมันอย่างสนอกสนใจ คางของนางเรียวแหลม โหนกแก้มโนนสูงอยู่บ้าง นางแม้กำลังยิ้มแย้ม ในดวงตาหามีร่องรอยความอบอุ่นไม่ สายตาของนางทำให้จั่วม่ออึดอัดยิ่ง แต่มันมิกล้าไม่พอใจแม้แต่น้อย ได้แต่รีบค้อมคำนับอย่างนอบน้อม คารวะศิษย์พี่หญิงห่าว ศิษย์พี่หญิงห่าวหมิน กับศิษย์พี่หญิงลั่วหลี่ เป็นศิษย์อาจารย์อาหยันเล่อ ว่ากันว่าศิษย์พี่ลั่วหลี่หลงใหลในตัวนาง ดูท่าข่าวลือจะมิใช่ไร้เหตุผลเสียแล้ว ข้าได้ยินว่าเคล็ดเมฆฝนหล่นรินของเจ้าอยู่ขั้นสามใช่หรือไม่ ฮ่าวหมินถามขณะที่จ้องมองด้วยสายตาทิ่มแทง ใช่แล้วศิษย์พี่หญิง ประเสริฐยิ่ง นางกล่าวอย่างพออกพอใจ ข้าจะออกจากสำนักสักระยะหนึ่ง ในช่วงเวลานี้สวนยามอบให้เจ้าดูแลชั่วคราว จั่วม่อไม่มีโอกาสได้เอ่ยปากแม้แต่คำ ขณะที่นางโยนจี้หยกให้มัน พร้อมกับกล่าวอย่างเย็นชา นี่คือจี้หยกที่สามารถอนุญาตให้เจ้าเข้าไปในสวนยาสมุนไพร จงเสกเรียกฝนให้พวกมันวันละครั้ง จนกว่าข้าจะกลับมา ในช่วงเวลานี้เจ้าต้องดูแลสวนยาให้ดี กล่าวถึงตอนนี้น้ำเสียงของนางก็ดุดันขึ้น อารมณ์ข้าไม่สู้ดีนัก ดังนั้นขอกล่าววาจาไม่น่าฟังเสียหน่อย หากเกิดสิ่งใดขึ้นกับสวนยา เมื่อข้ากลับมา ข้าจะไม่ยกโทษให้เจ้าเป็นอันขาด กล่าวจบก็ค้านกระทั่งจะมองหน้าจั่วม่อ มันหันไปหาลั่วหลี่ คองแขนขึ้นมา พลางแยกยิ้มเบิกบานดุจบุปผา แล้วกล่าววาจานุ่มนวลดุจสายน้ำ ศิษย์พี่ไปกันเถิด มีร่องรอยความอบอุ่นสายหนึ่งบนใบหน้าของลั่วหลี่ มันเหลือบมองจั่วม่อแวบหนึ่ง แล้วแค่นเสียงอย่างเย็นชา จากนั้นทั้งคู่ก็เหาะเหินไปในเวหา จั่วม่อมือถือจี้หยกยืนแข็งทื่อ เหม่อมองไปยังจุดที่ทั้งคู่หายลับไปในท้องฟ้า เมื่อพบพานเคราะห์มาหายามร้าย กระทั่งดื่มน้ำยังติดซอกฟัน จั่วม่อไหนเลยจะเคยคาดคิดว่ามันจะโชคร้ายถึงปานนี้ เหล่าศิษย์ฝ่ายนอกไม่มีผู้ใดชื่นชอบศิษย์พี่หญิงห่าวหมิน นางทั้งโหดเหี้ยมและเห็นแก่ตัว การเรียกหาของนางไม่เคยเป็นประโยชน์ต่อผู้ใด นิสัยใจคอน่ารังเกียจ อารมณ์แปรปรวน ไม่ต่างอันใดกับศิษย์พี่ลั่วหลี่ หากผู้ใดไม่ระวัง บังเอิญล่วงเกินนางสักเล็กน้อย นี่เป็นวิบากกรรมของมันที่ต้องทนรับการดุด่าทุบตี ตั้งแต่แรกเริ่มจนจบความ มันทั้งคู่ไม่เคยถามไถ่ความเห็นของจั่วม่อแม้แต่ครึ่งคำ จั่วม่อได้แต่กรีดร้องอยู่ในใจ มันยังทำอย่างไรได้อีกเล่า นับตั้งแต่ฟื้นคืนสติตั้งแต่2 ปีที่แล้วจนถึงบัดนี้ มันเพียงหมกมุ่นอยู่กับข้าวปราณ ไม่เคยดูแลสวนยางสมุนไพรมาก่อน นี่ย่ำแย่ยิ่งกว่าก็คือ ด้วยพลังฝึกตนของมัน สามารถใช้เคล็ดวิชาเมฆฝนหล่นรินขั้นที่ 3ได้เพียงวันละหนเท่านั้น เมื่อคิดถึงสัญญาในการเสกเรียกเมฆฝนที่มันได้ตกลงไว้กับศิษย์คนอื่น ในปากมันพลันรู้สึกขมปร่า ในสำนักกระบี่สุญญตา มีสวนยาปราณอยู่3แห่ง ส่วนที่ศิษย์พี่หญิงฮ่าวหมินดูแล เรียกว่าหุบเขาหมอกเย็นเยือก จั่วม่อกำมือจี้หยก หัวใจเต้นระรัว ขณะที่มุ่งตรงไปยังเขาหมอกเย็นเยือก หุบเขาหมอกเย็นเยือก ตั้งอยู่ระหว่างยอดดอยสองแห่ง ตลอดทั้งปีถูกปกคลุมด้วยม่านหมอกหมุนวน ดังนั้นอุณหภูมิต่ำกว่าที่ใดในเทือกเขาสุญญตาทั้งหมด และนั่นเป็นเหตุให้ถูกเรียกเช่นนั้น มันเป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญของสำนัก โดยทั่วไปแล้วศิษย์ฝ่ายนอกไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไป หากไม่มีเคล็ดเมฆฝนหล่นรินขั้นที่3ของจั่วม่อ ศิษย์พี่ฮาวหมินก็ไม่มีทางที่จะเลือกมัน ตลอดเส้นทางเห็นต้นไม้โบราณและพงหญ้าอยู่ทุกแห่งหน กลิ่นหอมสดชื่นของป่ากระจายพุ่งไปทั่ว จั่วม่อถูกรอบล้อมไปด้วยพลังแห่งชีวิตชีวา บางครั้งสัตว์ตัวเล็กเช่นกระต่ายหรือกระรอกกระโดดผ่านไปอย่างร่าเริง แต่จั่วม่อหาได้ใส่ใจกับทัศนียภาพอันงดงามนี้ไม่ หัวใจของมันกำลังเต้นกระหน่ำอย่างดุเดือด ขณะที่มันกำจี้หยกไว้แน่น ขาสั่นเทาค่อยๆเดินย่องไปตามทาง นั่นเพราะทุกแห่งหนบนถนนสายนี้ล้วนเต็มไปด้วยอาคมหวงห้าม พวกมันทั้งอยู่ที่แจ้งและแอบซ่อนในเงามืด อาคมหวงห้ามอันแข็งแกร่ง บางครั้งยังปลดปล่อยพลังอันน่าสะพรึงกลัวออกมา มันรู้สึกกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ด้วยพลังฝึกตนด้านเลี่ยชีขั้นที่7อันต่ำต้อยของมัน หากเผลอไปสัมผัสอาคมหวงห้ามเหล่านี้เข้า เกรงว่าแม้แต่เศษเสี้ยวธุลีเดียวก็คงไม่เหลือไว้ให้ดูต่างหน้าแล้ว หากไม่ใช่ว่าใบหน้าของจั่วม่อแข็งทื่อดุจผีดิบ ยามนี้ใบหน้าของมันคงซีดเผือก มองไม่เห็นสีเลือดแม้แต่นิดเดียว และก็จบไปแล้วนะครับกับมหาศึกสามภพในตอนที่ 4 นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขออธิบายหน่อยนะครับ ระหว่างเรื่องมหาศึกสามภพกับเรื่องลิลลี่เนี่ย ผมจะแบ่งลงเป็น2ต่อ1นะครับ โดยที่ลิลลี่เนี่ยผมจะลง 4 ตอน แล้วมหาศึกสามภพเนี่ยผมจะลง 2 ตอนนะครับ ถ้าผมลงลิลลี่ 2 ตอน ผมจะลงมหาศึกสามภพ1ตอนนะครับ เพราะว่าลิลลี่เนี่ย1ตอนเนี่ยมันอยู่ประมาณ 10 นาทีนะครับ แล้วก็มหาศึกสามภพเนี่ย1ตอนเนี่ยมันอยู่ประมาณ 18-20 นาทีเลยทีเดียวนะครับ ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ